ก็สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนันคนบ้านๆอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายนันก็อยู่ ท่ามกลางความเขียวขจีของป่าหญ้าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือหญ้า ไอ้เนเปียแคะว่าซั่นพี่น้อง ถ้าผู้ใดที่ว่าติดตามคลิปของยายนันมาตลอดก็สิรู้เนาะว่าอัน ยายนันเคยถ่ายคลิปไว้ตอนที่ว่ายายนันปลูกหญ้าเนาะพี่น้อง ว่าสิทดลองปลูกเบิ่งว่าหญ้าเนเปียแคะเนี่ยมันจะถือกับดินภาคใต้บ่ ก็ทดลองได้ประมาณสามเดือนแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็ปลูกตั้งแต่เดือน พฤษภาประมาณกลางเดือนนะพี่น้อง พฤษภา กรกฎา สิงหากันยา แม่นบ่พี่น้อง พฤษภาแล้วก็มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาเออสามเดือนกว่าพี่น้อง มันก็ใหญ่อยู่ดอกพี่น้องมันก็ได้ผลอยู่ แต่ว่าซ่า แต่ตัวนี้เป็นเนเปียปากช่องหนึ่งเนาะพี่น้องความสูงของมันก็สิประมาณ อันนี้มันสูงถ่วมหัวของผู้ขาเนาะพี่น้องผู้ขาก็สูงร้อยหกสิบหกแต่ว่าหญ้านี่มันสูงว่ามันสิเกือบสองเมตรบ่เหรอ อันนี้นี่จากคนเบิ่งจากคนเนาะพี่น้องคนมัน เบิ่งปลายมัน เกือบสองเมตรแล้วผู้ขาว่า สิให้ว่าความเร็ว ว่าปลูกอันใดดีอันใดงามมันถือกับดินภาคใต้ผู้ขาก็ว่ามันสู้ เนเปียปากช่องหนึ่งบ่ได้ดอกพี่น้องความสูงความที่ว่ามันสิได้เนื้อแล้วก็ปลูกได้เร็วกว่ากัน คือสี่สิบห้ามื้อเขาตัด เขาตัดไปแล้วอีกสี่สิบห้ามื้อก็มันสิตัดได้อีกนะพี่น้อง ใส่เกี้ยวพี่น้องบ่ได้บ่ได้ใส่เครื่องใส่เกี้ยว ใส่เกี้ยวเกี้ยวเอา มาจ้ะนี่ งามคักพี่น้องผู้ขาก็ ปลูกทั้งหญ้าทั้งบักทุเรียนอยู่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ บักทุเรียนก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องนี่ผู้ขาเกี่ยวไปแล้วนี่มื้ออื่นเช้าจังค่อยสิ ขนไปไว้มื้อนี้มื้อแห้งแล้วจ้ะนี่มันหกโมงกว่าแล้วผู้ขามื้อแห้งแล้ว แดดร่มลมตก พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วพี่น้อง ก็สรุปแล้วก็คือว่า มันก็ปลูกได้พี่น้องอ่าเนเปีย เนเปียแคะเนาะพี่น้อง อืมอันนี้มันปลูกได้พี่น้องแต่ว่ามันซาซาอยู่แต่ว่าอัน เพิ่นว่ามันมันล่มมันแตกกอเป็นพุ่มดีกับแม่นอยู่อันนี้เขาปลูกเขาปลูกในช่วงที่ว่าช่อง ระหว่างทั้งสองข้างนี่คือว่า เป็นเนเปียปากช่องหนึ่งมันก็เลยบีบกันมันก็เลยพุ่งขึ้นน้ำเขามันเลยบ่แตกเป็นพุ่มพี่น้องมันเลยพุ่งขึ้นสูง อันนี้ได้สามเดือนกว่าพี่น้อง ก็ถือว่าซาอยู่แต่ก็ได้ผลอยู่ ผู้ขาสิตัดไปเฮ็ดพันธุ์ขยายต่อไปพี่น้อง เพราะว่าอันนี้สั่งมาในอ่าในคลิปเขาเบิ่งในคลิปแล้วก็ เขาก็สั่งมาปลูกก็บ่บ่บ่หลายเนาะพี่น้องเขาสิมาขยายพันธุ์ต่อเอาเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหญ้าหญ้าหวานอิสราเอล ปลูกพร้อมกันกับเนเปียแคะนี่แหละจ้ะ อันนี้คือหญ้าหวานอิสราเอลนะจ๊ะ ซ่าอยู่จ้ะพี่น้องซ่าก็กันแห้ง ถ้าเปรียบเทียบระหว่าง หญ้าหวานอิสราเอลกับ เนเปียปากช่องหนึ่งมันห่างกันลิบลับเลยพี่น้องเคิงต่อเคิงเลย แต่ก็สิทดลองปลูกหลายๆอย่างนะพี่น้องมึงเนี่ย สองฝั่งนี่ไอ้ฝั่งฝั่งข้างนี้ตัวนี้คือไอ้ เนเปียปากช่องหนึ่ง แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยก็คือเอ่ออันนี้นรกจักรพรรดิว่าซั่นว่านี่ ตัวนี้คือนรกจักรพรรดินี่ก็ปลูกพร้อมกันเลยพี่น้องนี่ คือปลูกทดสอบหลายๆอย่างว่ามันสิถือกับอันใด หมู่นี่แม่นแม่นนรกจักรพรรดิหมดนี่ นรกจักรพรรดิ ไอ้พุ่มน้อยๆนี่หญ้าหวานอิสราเอลพี่น้อง แต่ผู้ขาว่าสู่สู่ไอ้เนเปียปากช่องหนึ่งบ่ได้เร็วทันใจสี่สิบห้ามื้อเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวได้อีกสี่สิบห้ามื้อ เร็ว ทันงัวกิน แต่ว่ามันบ่ดีอย่างหนึ่ง ฝนตกมันอยู่ภาคใต้จังหวัดระนองเนาะพี่น้อง ฝนตกเวลาทั้งลมทั้งฝนมันมันอุ้มน้ำหลายโพดอะมันสิล่มมันสิเอ็น เวลาเขาเกี่ยวมันสิเกี่ยวยากมันสิล่มลงไปกับขี้ดินแหละมันก็สิแตกหากแตกนอ ติดดินไปมาเรื่องเพิ่งพืชพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้เกี่ยวยากเฮ็ดยากอยู่พี่น้อง ข้อเสียของมันน่ะแต่อย่างอื่นดีหมดผู้ขาว่าเบิ่งติล่ะ อย่างอื่นดีหมดพี่น้อง ผู้ขาก็สิปลูกทั้งทุเรียนทั้งหญ้าอยู่นำกันเนาะพี่น้อง ทั้งกล้วย อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะจ๊ะสูงค่ะคุณ กล้วยก็ได้บ่มันสี่ห้าเมตรพุ่นติ ส่วนมากไอ้ทั้งนี้สิเป็นเนเปียปากช่องหนึ่งหมดเนาะพี่น้อง ไปพุ่นก็แม่นของงัวเฮาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นเฮาปลูกยางนาเนาะพี่น้อง ปลูกทุกอย่างอะพี่น้องปลูกไว้ใส่สอยก็ได้ อันยางนานี่ก็ไต่ค้นยางนาที่ต้นใหญ่ต้นสูงนี่ก็ ผู้ขาก็ทดลองเอา เห็ดละโงกมาปลูกเอาเชื้อ เชื้อเห็ดละโงกปลูกแบบใดวะติ ถ้าผู้ใดติดตามยายนั้นก็สิก็สิเห็นว่ายายนั้นนี่ถ่ายคลิปให้เบิ่งไปแล้วเนาะจ้ะ เฮามารอเบิ่งว่าปีหน้าเนาะ มันสิขึ้นบ่พี่น้องซะเบิ่ง ปีหน้ามันสิขึ้นบ่ผู้ขาขุด ไต่ค้นนี่แหละ ได้เชื้อมันมาจากไสผู้ขาไปเก็บเห็ดละโงก อันนี้ก็แม่นยางนาหมดเก็บเห็ดละโงกบัดนี้ ดอกมันบานมันเน่ามันโรยผู้ขาก็เอามาปั่นใส่เครื่องปั่น ใส่น้ำ ยี่สิบลิตรผสมกับ ว่ามันผสมผสมน้ำเห็ดน่ะเฮาปั่นแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ เอามาขุดหลุม เทหดเป็นหลุมเป็นหลุมใต้ไอ้โคนยางนาแล้วบัดนี้ผู้ขาก็สิเอาขี้งัวใส่แล้วก็กลบ ตามที่เฮาเบิ่งในคลิปมาเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าจังซั่นแต่เบิ่งมันสิได้ผลบ่ ปีหน้าถ้าเห็ดละโงกออกแถวนี้เต็มหมดเลยพี่น้องที่พอได้กินอยู่เดี๋ยวผู้ขาสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็คลิปยายนันก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็แค่อยากเปรียบเทียบระหว่างหญ้าสองสามสายพันธุ์นี่ให้พี่น้องเห็นว่า อันใดมันสิสิดีสิถือกับดินภาคใต้หม่องผู้ขาอยู่ แค่นั้นเองนะพี่น้อง อันนี้ก็แม่น อันนี้บ่บ่แม่นบ่แม่นอัน ตัวนี้บ่แม่นหญ้าไอ เนเปียปากช่องหนึ่งในตัวนี้ เนเปียอ่าเนเปียน้ำตัวนี้แต่ตัวนี้สีคันพี่น้องนี่ตัวนี้ แต่ถ้าอ่อนๆเนี่ยว่าอะไรดอก ถ้าแก่แล้วนั่นคันพี่น้องเอ้ยนุ่งเสียแขนยาวมาเกี่ยวนี่เฮาแบกเฮาหอมนี่คัน เสียผ้าไปซักก็บ่ออกคันติดตัวเพราะอยากเผาไฟถิ่มบุญละพี่น้อง มันก็มีปนมาอยู่พี่น้องมันมีหลายสายพันธุ์อยู่หญ้า แต่โมนี่บ่คันเนเปียปากช่องหนึ่งนี่บ่คันรับรอง ไม่คันแน่นอนเนเปียปากช่องหนึ่ง อันนี้เขาเกี่ยวไปแล้วมันก็เริ่มขึ้นนะพี่น้อง เริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ หน้านี่กับหน้าผลไม้กำลังออกนะพี่น้องบอกมังคุดก็เก็บไปแล้ว หมดไปแล้วแต่ของผู้ขาบ่หลายดอก มีพอได้กินได้ขายเล็กน้อย ก็มีบัก บักลองกองเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังสุก แต่ก็บ่หลายนะพี่น้อง มีแต่ไม่เยอะก็พอได้กินอยู่จ้ะ ถ้าขายก็กิโลบ่แพงดอกช่วงนี้ อันนั้นเบิ่งพี่น้องเบิ่งกล้วย กล้วยหอมพี่น้องเอ้ยกล้วยหอมทอง สิบเอ็ดหวีพี่น้อง วังหันพายุอ่าซินลากูมาวังหันหักไป หลายกออยู่พี่น้องเสียดายยังวะเหลือหลอดอยู่นี่สองกอนี่ ใส่ไม้ค้ำมันสิได้กินบ่นี่มันใหญ่โพดมันหนักโพด ใส่ไม้ค้ำพี่น้องเอ้ย สะออน ดินภาคใต้ปลูกหยังกะงามใส่ขิงว่าแหงตะงามพี่น้องเอ้ย งามคัก ผู้ขาเกิดมาผู้ขากับหัวกะสิเห็นนี่แหละกล้วยเคี้ยงามปะนี่ เกิดได้ใหญ่มาอันห้าสิบปีก็ได้ เห็นกล้วยงามคักกับหัวก็เห็นนี่แหละ บ่คิดว่าสิงามปานนี้จักเที่ย มื้อนี้ก็ค่ำแล้วบัดนี้ผู้ขาก็สิเมียบ้านเด้อพี่น้อง มื้อนี้ค่ำแล้วหกโมงกว่าแล้ว ผู้ขาสิเข้าบ้านละมืดแล้วค่ำแล้วพุ่นเกี่ยวไปบ้านตลอดพุ่น เดี๋ยวมื้อหน้าโอกาสดีๆผู้ขาสิ มาถ่ายคลิป ดีๆให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดที่ว่ามักบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศความเขียวขจีของบ้านนอกคอกนาเนาะจ้ะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปยายนันเด้อจ้ะ คลิปยายนันคนบ้านๆติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันในเด้อจ้ะ เพื่อที่ว่าสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิป ใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ผู้ขาก็สิขอลาไปก่อนนะพี่น้อง สิเมียบ้านก่อนค่ำแล้ว ยันพี่หลอกหลอก <laughs> ไปบ้านกันเด้อมื้อนี้ลาก่อน บ๊ายบาย